นั่งกันที่เรื่องของสุขภาพจิตกันบ้างค่ะ อธิบดีกรมสุขภาพจิตแนะครอบครัวและคนใกล้ชิดเป็นกลุ่มคนสำคัญค่ะ ที่จะช่วยสังเกตอาการโรคซึมเศร้าและช่วยเหลือเบื้องต้นได้ค่ะ วันนี้ที่โรงพยาบาลจิตเวชพิษณุโลก อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก แพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์ อธิบดีกรมสุขภาพจิต เป็นประธานรับมอบเงินบริจาคจากพระอาจารย์ขวัญ วัดทับยายเชียงค่ะ เพื่อจัดซื้อเตียงผู้ป่วยและหอพระพรหมวชิระเจดีย์ก่อนเป็นประธานประกอบพิธีสงฆ์ในโอกาสครบรอบ สาม ปี โรงพยาบาลจิตเวชพิษณุโลก ซึ่งเป็นศูนย์เชี่ยวชาญรักษาโรคทางจิตเวชทุกโรค ประจำเขตสุขภาพที่ สอง ค่ะ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ ห้า จังหวัดในภาคเหนือตอนล่าง โดยมีคณะผู้บริหาร อสม และเครือข่ายประชาชนร่วมพิธีค่ะ
อธิบดีกรมสุขภาพจิตระบุถึงจำนวนผู้ป่วยจิตเวชที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคซึมเศร้าและที่รุนแรงคือจากปัญหายาเสพติด ที่จะทำให้สภาพจิตใจของผู้ป่วยปรวนแปรหรือเรื้อรังมากขึ้น นอกเหนือจากบริการทางการแพทย์และยาแล้วยังมีกลุ่มเครือข่ายอสมที่จะช่วยเหลือดูแลในชุมชน แต่ที่สำคัญที่สุดคือครอบครัวและคนใกล้ชิด ที่จะต้องใส่ใจเข้าใจอารมณ์ หลีกเลี่ยงการตำหนิติเตียน มีทักษะการสื่อสารที่เป็นบวกจะช่วยเหลือเบื้องต้นได้นั่นเองครับ
คือคนในครอบครัวยังสังเกตกันได้ค่ะว่า เอ๊ะ สมมุติว่าครอบครัวเราก็ดีดีแหละ แต่ด้วยปัจจัยทางร่างกายทางชีวภาพ หรือว่าการได้รับหยูกยาบางตัว อาจจะทำให้เกิดโรคซึมเศร้าเข้ามาแทรกได้ กรณีอย่างนี้ถ้าสมาชิกในครอบครัวสังเกตเห็นว่าโอ้เขาเริ่มมีอาการกินไม่ค่อยได้ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ หรือว่าน้ำหนักลดฮวบฮาบหายไป รู้สึกท้อแท้ เบื่อหน่ายอย่างที่ไม่สมเหตุสมผล กรณีอย่างนี้เนี่ยอาจจะต้องนึกถึงการเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็เข้าไปใส่ใจซักถาม รับฟัง รวมถึงนำไปสู่การรักษาถ้ามีความจำเป็นค่ะ